ส่วนเมื่อวานนี้วงการบันเทิงสูญเสียคุณพรศักดิ์ส่องแสง นักร้องลูกทุ่งจากอาการวูบแล้วก็ล้มในห้องน้ำนะคะ มาวันนี้เนี่ยมีข่าวเศร้าในวงการบันเทิงสูญเสียศิลปินอีกสามคนเริ่มจากคุณอ๊อดคีรีบูนคุณจิ๋วซึ่งเป็นมือเบสวงอีซึนและอาจารย์บรูซแกรสตันแห่งวงฟองน้ำด้วยนะคะซึ่งวันนี้ก็มีคนในวงการดนตรี ลูกศิษย์ลูกหาและอดีตสมาชิกวงฟองน้ำเข้าร่วมพิธีรดน้ำศพอาจารย์บรูซแกสตันอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีที่วัดท่าทองค่ะอาจารย์บรูซแกสตันเสียชีวิตเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาจากเส้นเลือดฝอยในสมองบวมต่อมลูกหมากอักเสบและอีกหลายโรคตามอายุไขนะคะก่อนหน้านี้ใน เฟซบุ๊ก ของคุณสุทธิพงษ์วัฒนจังหรือว่าคุณชมพูฟรุตตี้ก็โพสต์ข้อความไว้อาลัยเพื่อนรักรณชัยถมยาปริวัติหรือว่าที่รู้จักกันก็คือคุณอ๊อดคีรีบูนนะคะคุณอ๊อดคีรีบูนนั้นเป็นนักร้องชื่อดังขวัญใจแฟนเพลงในยุค แปดสิบ ที่เสียชีวิตในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี คุณอ๊อดเสียตอน สี่ทุ่มสิบห้านาทีคืนวันที่ สิบหก ตุลาคมจากโรคมะเร็งสมอง และตลอดทั้งวันก็มีศิลปินโพสต์รูปคู่กับอ๊อดคีรีบูนพร้อมไว้อาลัยต่อการจากไปขณะที่ช่วงบ่ายใน เฟซบุ๊ก ของคุณวสันต์โชติกุลก็ลงข้อความการเสียชีวิตของจิ๋วประจักษ์ศิลป์กีรติบุตรมือเบสเพื่อนร่วมวงอีซึนเสียชีวิตจากโรคมะเร็งค่ะ แล้วก็จะมีการทำพิธีละหมาดเมื่อ สิบหกนาฬิกาเก้านาทีวันนี้นะคะ นอกจากวงการดนตรีจะสูญเสียศิลปิน สาม คนในวันนี้แล้ว เฟซบุ๊ก ของเอกรินทร์อารีรักษ์หรือว่าเอเชิญยิ้มได้แจ้งข่าวการเสียชีวิตของชาลีเชิญยิ้มจากคณะสีหนุ่มเชิญยิ้มซึ่งมีพิธีบำเพ็ญกุศลคืนที่สองที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ